สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีธนูลัคนาธนูนะครับเป็นพลังดวงของทุกท่านชาวราศีธนูลัคนาธนูที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับพลังดวงในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 เมษายนพุทธศักราช 2568 นี้นะครับเกี่ยวกับการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับไม่ได้เป็นเฉพาะเจาะจง ดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่ได้อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงกับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งวางไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับผู้ที่เกิดในราศีธนูนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนั้นก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมถึงวันที่ 14 มกราคมนะครับ ส่วนท่านที่ทราบลัคนานะครับก็จะชมคลิปที่เป็นลัคนาของท่านด้วยก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่ทราบลัคนานะครับก็ชมตามราศีของท่านนะครับท่านเกิดวันที่เท่าไหร่ของเดือนอะไรนะครับก็อยู่ในเลขใดของราศีใดนะครับก็ชมตามราศีนั้นนะครับก็มาดูกันนะครับว่าจากราศีธนูนะครับ ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ในเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับจะเป็นไปในลักษณะใดตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในจักรวาลนี้เทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงโปรดเมตตาสื่อพลังดวงผ่านมาตั้งไพ่ยิปซีให้พอได้อ่านได้รู้แนวทาง ให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ได้พอเป็นแนวทางด้วยเถิด ขอพลังไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตน ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ของผู้ที่เป็น ชาวราศีธนูลัคนาธนูที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ ขอพลังไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนนะครับ8ไม้เท้านะครับสถานการณ์ต่างๆที่มีการรุดหน้าเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับก็เรียกว่า ขยายอาณาเขตออกรอบทิศทางนะครับกับความพุ่งตัวอย่างรวดเร็วด้วยในการขยายนี้นะครับในความสำเร็จที่มั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับก็เรียกว่ากระจายออกไปรอบ8ทิศนะครับ ที่จะทำให้ท่านเติบโตขยายอาณาเขตพื้นที่ไปถึงต่างประเทศได้ด้วยนะครับการพัฒนาแบบรวดเร็วโดยเฉพาะในเรื่องของ การเดินทางต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจการงานหรือในเรื่องของธุรกิจทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่มีการขยายตัวเติบโตอย่างรวดเร็วเป็นที่พึงพอใจนะครับหรือใครที่ ว่างงานนะครับที่ไม่มีอาชีพในช่วงนี้ก็เป็นโอกาสดีๆที่บางทีนั้นการงานอาชีพอาจจะพุ่งตัวเข้ามาให้ท่านได้มีโอกาสในการที่จะสร้างรายได้รายรับที่จะเกิดขึ้นแบบ ที่รวดเร็วฉับพลันทันด่วนได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ Judgment นะครับบ่งบอกถึงสภาวะของความคึกคักความเติบโตนะครับพลิกสถานการณ์ถ้าว่าในสถานการณ์ที่ผ่านมา ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะครับแต่ว่ามีลักษณะที่มีอะไรที่ทำให้ รู้ในสภาวะอยู่ในสภาวะที่ซบเซาเงียบเหงานะครับเสียความรู้สึกบ้างอะไรบ้างเหมือนกับอยู่ในสภาวะของความนิ่งตัวเหมือนหลับนะครับในสภาวะนั้นจะมีการพลิกแบบฉับพลันทันด่วนนะครับก็แบบเติบโตขึ้นมามีชีวิตชีวาขึ้นมาแบบรวดเร็วนะครับแล้วก็ไปสู่เส้นทางของความมั่นคงรุ่งเรืองที่จะเข้ามาเติมเต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาทำให้ ได้รับโอกาสดีๆต่างผลประโยชน์ต่างการเงินต่างทรัพย์สินอะไรเข้ามาให้ท่านมีโอกาสด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็หนึ่งดาบ ปัญหาต่างๆนะครับที่เคยมีนั้นหรือปัญหาที่จะเข้ามาช่วงเวลาดังกล่าวจะถูกกำจัดออกไปด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็สร้างโอกาสของการเดินหน้าเติบโตสังคมเปิดโอกาสให้ท่านได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆนะครับที่มีเข้ามาแต่ว่าที่ผ่านมาบางทีในเศรษฐกิจอะไรไม่อำนวยให้ท่านสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตนะครับสภาวะทางสังคมจะมี โอกาสทาง เศรษฐกิจที่ดีๆขึ้นนะครับที่สร้างให้ท่านนั้นเริ่มต้นกับการกอบโกยผลประโยชน์เข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่เคยเสียความรู้สึก สีถ้วย นะครับที่ขึ้นมาในช่วงนี้อาจจะเป็นสภาวะที่อาจจะเรียกว่าคนในครอบครัวนะครับที่อาจจะทำให้ท่านเสียความรู้สึกบ้างอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจที่หวังนะครับอาจจะเกี่ยวกับพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรต่างๆนะครับที่ทำให้ท่านเสียความรู้สึกแต่ในสภาวะของลูกน้อง บริวารต่างๆนะครับที่มีพลังของการขับเคลื่อนในทิศทางที่สมดุลคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน ในทิศทางที่สมดุลที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันก็ทำให้การขับเคลื่อนในการงานธุรกิจที่จะส่งผลให้เกิดผลประโยชน์ผลได้รับร่วมกันอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องอย่างลื่นไหลนะครับที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ในความสำเร็จนั้นเรียกว่าไม่มีลิมิตจำกัดนะครับที่ลื่นไหลอย่างต่อเนื่องอาจสิ่งที่เป็นยังเป็น อรินะครับให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูก็คือปัญหาเดิมๆนะครับที่ยังวนเวียนเวียนอยู่นั่นเองนะครับแต่ท่านก็ไม่หวั่นไหวนะครับไม่ย่อท้อในสภาวะการที่จะตั้งรับนะครับ รู้จักเส้นทางที่จะรับมือได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็รู้จักในการสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันนะครับกับปัญหาเดิมๆเก่าๆนั้นที่วกๆเวียนๆเข้ามานะครับเพราะว่าหนึ่งดาบนั้นท่าน รู้จักในการที่จะกำจัดปัญหาต่างๆได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่เนิ่นๆนะครับแล้วก็บริหารสู่การเติบโตเพราะท่านนั้นมีการตื่นรู้ตื่นตัวนะครับมีความใส่ใจมากยิ่งขึ้นด้วยความเป็นจัดเมนนะครับแล้วก็ เด็กถือดาบนะครับในสภาวะช่วงนี้อาจจะมีบางสภาวะนะครับที่เข้ามาสร้างความพึงพอใจบ้างไม่พึงพอใจบ้างนะครับที่อาจจะเกี่ยวกับ หุ้นส่วนก็ได้นะครับในช่วงนี้หรืออาจที่จะเกี่ยวกับเพศตรงข้ามหรือไม่ก็อาจจะมาจากคู่รักคู่ครองคน ที่คบกันก็ได้แต่กล่าวแต่ว่าใครมีคู่รักมีคู่ชีวิตนะครับที่อาจจะมีสภาวะอะไรก็มา ให้กระทบกระทั่งในเส้นทางการงานธุรกิจได้นะครับที่อาจจะเกี่ยวกับคู่รักคู่ครองนะครับซึ่งอาจจะมีบางสถานการณ์ก็สร้างความไม่พึงพอใจบ้างไม่สบอารมณ์บ้างนะครับแต่ก็ให้ชาวราศีธนูลัคนาธนูนั้นนะครับพยายามรักษาสมดุลนะครับอะไรที่หงุดหงิดไม่พอใจก็พยายามมองในคุณค่าที่จะมี ในโลกที่มองในมุมที่มีคุณค่าในมุมที่สดใสนะครับก็จะทำให้สถานการณ์ต่างๆนั้น เดินหน้าเติบโตอย่างมั่นคงในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับแต่ถ้าว่าท่านไป เหวี่ยงไปวีนไปเสียอารมณ์ในบางสภาวะที่ไม่พึงพอใจแล้วก็จะเรียกว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นที่ทำให้ท่านต้องรับมืออยู่เป็นประจำนั่นเองนะเพราะฉะนั้นต้องควบคุมสภาวะ อารมณ์เช่นกันนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้มีความสมดุลนะครับอย่างน้อยก็เรียกว่ามีความสุขุมนะครับรอบคอบด้วยความเป็น The Hermit นะครับแล้วท่านก็จะสามารถ บริหารจัดการเดิมนำพาการงานธุรกิจของท่านนะครับหน้าที่อาชีพของท่านให้เดินหน้าอย่างสดใสในการที่จะกอบโกยผลประโยชน์ผลได้รับในความสำเร็จที่จะเจริญเติบโตรุ่งเรือง มากกว่าเดิมนะครับความสุขุมรอบคอบภูมิปัญญาของท่านนะครับ ที่จะนำความรู้ความเข้าใจนะครับในเชิง หลักธรรมะมาใช้นะครับ ประกอบในการบริหารจัดการและก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็เข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้คำชี้แนะให้การช่วยเหลือเกื้อกูลในทิศทางที่ดีจะส่งผลใน การเติบโตของชาวราศีธนูลัคนาธนูนั้นจะมีการเติบโตมากกว่าที่ผ่านๆมานะครับเดินหน้าอย่างสดใสนะครับเพราะว่าไพ่ใบแรกกับใบที่9ก็บ่งบอกแล้วนะครับในการพัฒนาขยายตัวอย่างรวดเร็วด้วยภูมิความรู้ความสามารถของท่านการคิดพิจารณาใส่ตรองอย่างรอบคอบนะครับ ที่จะดูแล เพียงแต่ท่านนั้นก็ควบคุมสภาวะอารมณ์ที่ไม่พึงพอใจสภาวะอารมณ์ที่หงุดหงิดนะครับเพื่อที่จะรักษา ความสมดุลที่จะมีการตื่นรู้ตื่นตัวด้วยความใส่ใจนะครับแล้วก็ในสถานการณ์ต่างๆจะมีความสำเร็จเป็นประกายรัศมีเจิดจรัสนะครับ และก็รู้จัก ในเรื่องของวิเคราะห์ในสถานการณ์ต่างๆที่ผ่านมา5ถ้วยนะครับแล้วก็จะทำให้ท่านนั้นพบกับเส้นทางแห่งความสำเร็จนำมาซึ่งโชคลาภนะครับก็รู้จักยืดหยุ่นปลอนปนในบางสถานการณ์นะครับไม่ควรที่จะกดดันในบางสภาวะอะไรไม่พอใจนะครับก็รู้จักผ่อนคลายหรืออะไรที่ทำให้ท่านเหน็ดเหนื่อยนะครับท่านก็รู้จักในการที่ จะ ปรับสมดุลให้เกิดขึ้นรู้จักผ่อนคลายในความเป็นเหนื่อยในความเหนื่อยนั้นนะครับเพื่อเกิดสภาพสมดุลที่ดีแล้วก็ยืดหยุ่นนะครับเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็ใช้ความสุขุมรอบคอบใช้หลักธรรมะเข้ามานะครับมองในแง่ที่มีคุณค่าอยู่เสมอ อะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาเข้ามานะครับก็พิจารณาด้วยเหตุด้วยผลด้วยความรอบคอบนะครับก็จะทำให้ท่านนำพาการงานธุรกิจของท่านการดำเนินชีวิตของท่านสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จรุ่งเรืองที่จะสร้างความสุขความอบอุ่นให้เกิดขึ้นในความสำเร็จของการงานธุรกิจนะครับที่จะทำให้ท่านนั้น ได้รับความมั่นคงอบอุ่นในครอบครัวนะครับ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในความสำเร็จหรือธุรกิจที่ทำร่วมกับคนในครอบครัวก็ตามนะครับก็มีพลังแห่งความสามัคคีกลมเกลียวกันในทิศทางที่ดีที่ขยายความเติบโตอย่างต่อเนื่องหรือบุคลากรในองค์กรนะครับที่มีความร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันในทิศทางที่ดีนะครับ มีปัญหาอะไรเข้ามาก็มีการตื่นรู้ตื่นตัวที่จะกำจัดปัญหาร่วมกันนะครับ มองกันด้วยความมั่นคงก็เดินไหลในความสำเร็จความเติบโต ในบางสถานการณ์นะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับใครที่ว่างงานอยู่นะครับที่ สี่ถ้วยขึ้นมาก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในการที่ถูกหยิบยื่นโอกาสอะไรดีๆเข้ามาของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับซึ่งบางทีอาจจะมีอะไรแฝงเข้ามา ด้วยปัญหา แอบแฝงในกองการสร้างสถานการณ์ของการเริ่มต้นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูลัคนาธนูต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับถ้ามีสถานการณ์ใดที่ถูกหยิบยื่นโอกาสมาให้โดยเฉพาะคนว่างงานหรือใครที่จะต่อยอดหรือสร้างอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับที่มีความมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับให้พิจารณา ด้วยความสุขุมเพราะว่าอาจจะมีบางสถานการณ์นะครับที่หลายๆท่านที่ผ่านๆมาก็อาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้ท่านผิดหวัง ในการที่จะสร้างโอกาสที่จะเกิดผลโชคลาภในความสำเร็จแต่กลับกลายเป็นต้องล้มเหลวนะครับ ซึ่งเป็นบทเรียนที่ดีให้ท่านมาพิจารณาไตร่ตรองด้วยความรอบคอบนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะมีใครมายื่นโอกาสดู สวยงามนะครับแต่ท่านก็ไม่สามารถที่จะจับต้องได้นะครับเพียงแต่เป็นสร้างอะไรให้ดูมันน่าชื่นใจเท่านั้นเองนะครับแต่บางทีบางสถานการณ์นะครับที่ถูกหยิบยื่นมาให้แต่อาจจะผลประโยชน์ของการเริ่มต้นนั้นอาจจะทำให้ท่านนั้น ไม่ค่อยพึงพอใจนักกับการตั้งความหวังตั้งความหมายเอาไว้นะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ท่านปัด เบี่ยงนะครับไม่รับกับโอกาสนั้น ที่จะนำมานะครับซึ่งสามารถจับต้องได้แต่ทำให้ท่านพลาดโอกาสได้เช่นกันเพราะฉะนั้นพิจารณาด้วยความสุขุมรอบคอบนะครับรู้จักยืดหยุ่นรู้กับปรับสมดุล เมื่อสามารถคว้าโอกาสที่อยู่ถูกหยิบยื่นมาให้นะครับก็ไม่ควรที่จะหลีกหนีนะครับก็คว้าโอกาสนั้นดีกว่ารอไม่รู้เมื่อไหร่สิ่งที่สมหวังสมปรารถนาจะเข้ามาเติมเต็มนะครับบางคนอาจจะที่ผ่านๆมานะครับเคยถูกปฏิเสธไปหลายครั้งนะครับที่บางทีนั้นพอได้งานได้โอกาสนะครับในการที่จะมีอาชีพมีงานทำแต่บางทีนั้นสิ่งที่เข้ามาก็คือไม่เป็นเป้าหมายอย่างที่คิดนะครับ ระดับเงินเดือนหรือระดับตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมคิดว่าไม่เหมาะสมไม่เป็นดังที่ใจคิดดังหวังก็มีการปฏิเสธอะไรออกไปนะครับจึงอาจจะทำให้ท่านพลาดโอกาสที่ผ่านๆมาแล้วก็ทำให้เสียความรู้สึกขาดสภาพคล่องในเส้นทางการเงินที่ไม่มีรายรับรายได้เข้ามานะครับก็ทำให้ท่านนั้นต้องตื่นรู้ตื่นตัวนะครับด้วยความใส่ใจพิจารณาอย่างรอบคอบเมื่อมีโอกาสนะครับก็จับต้องไว้แล้วก็ค่อยพัฒนาเรียนรู้ เสริมสร้างความแข็งแกร่งแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับคลี่คลายปัญหาต่างๆเสริมคุณภาพที่มั่นคงก็จะทำให้ท่านเดินหน้าเติบโตอย่างสดใสนะครับปวัติสเวนตือเรียนและก็เดอมิดบ่งบอกสิ่งที่จะเจริญเติบโต ให้ท่านก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับเพียงแต่ท่านนั้นรู้จักคว้าโอกาสงามๆดีๆไว้แม้จะผลเข้ามาในเริ่มแรกอาจจะไม่เป็นดังคิดดังหวังก็ตามนะครับก็คว้าโอกาสเอาไว้ก่อนแล้วก็ค่อยกระจัดปัญหาอะไรต่างๆที่มีเข้ามาแล้วก็บริหารจัดการด้วยความตื่นรู้ด้วยการเติบโตนะครับก็สู่เส้นทางของการที่จะสมหวังสมปรารถนาได้ในทางที่ดีที่จะทำให้ท่านนั้นพลิกวิกฤตหรือพลิกโอกาสของการซบเซาอะไรต่างๆไปสู่เส้นทางของความคึกคักนะครับด้วยความเป็นชัสเมนต์นะครับก็เป็นการโอกาสที่ ได้รับโอกาสดีๆนะครับแล้วก็ขยายตัวเติบโต8ไม้เท้านะครับที่จะบ่งบอกถึงแม้จะเริ่มต้นของการมีอาชีพมีรายได้รายรับใหม่ๆก็ตามนะครับก็ไปสู่เส้นทางแม้จะเข้ามาด้วยความไม่พึงพอใจนะครับในการเริ่มต้นเด็กถือดาบนะครับแต่ก็คว้าโอกาสจับไว้ก่อนแล้วก็ค่อยปรับปรุงก็ยืดหยุ่นด้วยความเป็นราชินีถือดาบก็ค่อยแก้ปัญหาค่อยๆเสริมคุณภาพด้วยความรู้ที่มีนะครับเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆเข้ามาแล้วก็ปรับปรุงพัฒนานะครับแม้จะเหน็ดเหนื่อยแม้จะเป็นภาระหนักสักนิดหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามสภาวะของการรื่นไหลเติบโตไปสู่ความเป้าหมายแห่งความสำเร็จที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นและก็มั่นคงต่อเนื่องต่อไปนั่นเองนะครับ ก็ไม่ควรที่จะมองข้ามสัตว์การเล็กๆนะครับก็เรียกว่าอย่าหมิ่นเงินน้อยนะครับคว้าโอกาสได้ก็คว้าไว้ก่อน ก็ส่งผลให้การเงินในช่วงนี้นะครับของชาว ราศีธนูลัคนาธนูนะครับเงินก็จะเข้ามาหลายๆเส้นทางนะครับที่มีเข้ามารอบทิศนะครับเงินต่างประเทศเงินต่างอากาศที่ถูกกวักเรียกเส้นทางใหม่ๆเข้ามาหรืออะไรที่รอคอยในเรื่องของการที่จะรับผลประโยชน์ก่อนหน้านี้นะครับก็จะเข้ามา เติมเต็มบางท่านก็เกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินอะไรได้ด้วยนะครับหรือใครที่รอในเรื่องของการขอสินเชื่อนะครับในการ จะมาใช้ลงทุนมาเสริมเติมที่เงินเก็บออมอยู่แล้วนะครับก็จะทำให้ท่านได้รับโอกาสของการอนุมัติเข้ามาได้ด้วยนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีหรือทางการเงินอะไรที่ยังไม่ได้รับชำระกับสถานการณ์ต่างๆนะครับก็มีโอกาสอาจจะถูกแจ้งหมายมาให้ท่านได้รับโอกาสนั้นนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่เข้ามาเติมเต็มส่วนในเรื่องรายจ่ายนะครับท่านอาจจะมีความระมัดระวังรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงนี้อาจจะเป็นการใช้จ่ายที่ทำให้ท่านมีปัญหาที่ก่อนหน้านี้นะครับการงานที่การเงินที่เข้ามาแล้วท่านอาจจะบริหารการเงินไม่ค่อย สมดุลสักเท่าไหร่นะครับที่อาจจะทำให้เสียความรู้สึกในการใช้จ่ายนะครับหรือบางทีบางคนก็จะเกิดถูกหลอกถูกโกงบ้างนะครับซึ่งการถูกหลอกถูกโกงนี้อาจจะไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับอาจจะเป็นคนในครอบครัวนะครับอาจจะเป็นญาติพี่น้องนะครับที่มีการยักยอกถ่ายเทหรือมีการ บิดพลิ้วอะไรต่างๆนะครับที่ทำให้กอบโกยผลประโยชน์ของท่านไปนะครับท่านก็จะเรียนรู้ในสถานการณ์ต่างๆด้วยความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นด้วยความใส่ใจนะครับวางเส้นทางการเงิน นะครับสร้างโอกาสของการยืดหยุ่นผ่อนปรนในสถานการณ์ต่างๆเพื่อปรับสมดุลทางการเงินของท่านให้สู่สภาพมั่นคงป้องกันอะไรที่ทำให้เสียความรู้สึกทางการจับจ่ายใช้สอยนะครับแล้วก็สร้างความแข็งแกร่งอย่างมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับที่จะดูแลด้วยความใส่ใจทางการเงินนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นเติบโตทางการเงินในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับการใช้จ่ายก็ระมัดระวังรอบคอบเงินรายได้รายรับก็เข้ามาเติบโตอย่างพุ่งตัวนะครับคลื่นไหลก็มาอย่างต่อเนื่องไม่มีลิมิตจำกัดด้วยความเป็น2เหรียญนะครับจากความสำเร็จที่ได้รับผลประโยชน์ร่วมกันทั้งผู้ที่เป็นนายจ้างและก็ผู้ที่เป็นลูกน้องบริวารนะครับที่เงินหลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าก็กอบโกยผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ ในเรื่องของการมีโชคลาภนั้น บางคนก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะมีเข้ามาด้วยชัดเมนขึ้นมานะครับที่อาจจะเกี่ยวกับเสี่ยงดวงหรือบางตนก็เกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินอะไรที่เข้ามานะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็เป็นการ สร้างโอกาสทางการเงินให้เติบโตนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนั้นนะครับก็มีโอกาสความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นอาจจะด้วยโชคชะตาวาสนานะครับที่ส่งผลมาจาก อดีตชาตินะครับที่ถูกกำหนดให้วันเวลาดังกล่าวนี้ได้พบได้เริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์นะครับบางคนอาจจะรอคอยด้วยความหวังในการที่จะมีความรักมาก่อนหน้านี้นะครับที่อยากจะมีความรักเข้ามาผูกพันแต่ไม่มีโอกาสได้เจอรอมาด้วยความล้านะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะเกิดขึ้นที่จะความรักความสัมพันธ์เข้ามาแล้วก็มีการพัฒนาในความผูกพันนั้นนะครับให้สู่เส้นทางของความมั่นคงที่จะใช้ชีวิตครอบครัวในอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับที่ถูกกำหนดด้วย อดีตชาติในความสัมพันธ์ที่ส่งผลมาถึงชาตินี้นะครับ แต่ส่วนหลายๆท่านนั้นก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดถ้าว่าไม่ได้ถูกกำหนดด้วยโชคชะตาวาสนาขึ้นมานะครับก็ยังอยู่ในความเป็นโสด โดยส่วนมากนะครับเพราะว่าทั้ง บางคนก็รักสันโดษนะครับรักความเป็นส่วนตัว อยากอยู่ลำพังหรือบางคนก็ตั้งการ์ดตั้งกำแพงเอาไว้หรือบางคนก็มีสถานการณ์ของการเบื่อใน สภาวะทางสังคมในปัจจุบันนี้นะครับเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะครับก็เลยเบื่อเห็นปัญหามารอบด้านมากมายนะครับ กับรักที่มีความล้มเหลวบ้างรักที่มีปัญหาบ้างอะไรต่างๆนะครับก็รู้สึกเบื่ออยากจะอยู่ลำพังเสียมากกว่านะครับแม้นจะอยู่แบบโสดๆไม่มีความรักความสัมพันธ์ก็มาเข้ามาก็ตามนะครับก็อยู่แบบ มีความสุขผูกพันกับคนในครอบครัวนะครับก็มีความมั่นคงในการดำเนินชีวิตด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีหรือบางคนก็จะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มานะครับที่บางทีนั้นเจอรักที่เป็นพิษนะครับก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการ รักษาสมดุลกายใจของตัวเองให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้นจึงไม่อยากมีความรักอะไรเข้ามาตอกย้ำในความเจ็บปวดนะครับก็อยู่แบบโสดๆป้องกันตัวเองเอาไว้ด้วยความปลอดภัยนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบในช่วงนี้นะครับก็มีทั้งสภาวะที่มีการ เข้ามากับความพึงพอใจบ้างไม่พึงพอใจบ้างนะครับที่มีเข้ามาโดยเฉพาะที่เข้ามาไม่พึงพอใจก็คือในเรื่องของปัญหาเดิมๆนะครับที่เข้ามา ทำให้หงุดหงิดบ้างเสียอารมณ์บ้างในบางโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้มีการตื่นรู้ตื่นตัวด้วยความใส่ใจนะครับ คิดว่าในปัญหาความรักความสัมพันธ์นั้นก็ย่อมจะมีเข้ามานะครับการใช้ชีวิตคู่หรือคบกันนะครับลิ้นกับฟันก็ย่อมกระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดาแต่รู้จักในการตื่นตัวด้วยความใส่ใจนะครับด้วยการทุ่มเทรู้จักใช้หลักธรรมะมาบริหาร นะครับในความรักความสัมพันธ์มองถึงคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับถ้ารู้สึกว่าบางเวลาปล่อยให้อีกคนหนึ่งหงอยเหงานะครับก็พยายามผ่อนคลายด้วยการเติมเต็มอะไรที่เป็นกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาดูแลนะครับก็จะทำให้มีการพัฒนาในความสัมพันธ์อย่างมีคุณค่านะครับออกจากสภาวะที่เป็นปัญหาต่างๆแล้วก็มีการเดินหน้าเติบโตอย่างมั่นคงอาจจะเติมเต็มด้วยการไปเที่ยวบ้างอะไรกันบ้างนะครับมอบกิจกรรมอะไรที่ดีๆเข้ามาเพื่อคลายสภาวะของการเสียความรู้สึกอะไรต่างๆในความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหานะครับ และก็รู้จักควบคุมอารมณ์ในบางสภาวะอะไรถ้าไม่พึงพอใจก็รู้จักยับยั้งชั่งใจนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงเติบโตด้วยความอบอุ่นเพราะอย่างไรก็ตามนะครับ10ถ้วยขึ้นมาก็บ่งบอกนะครับให้ท่านเพียงแต่ตื่นรู้ตื่นตัว ในการที่จะใส่ใจพยายามผ่อนคลายยืดหยุ่นในบางโอกาสนะครับแล้วก็ความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลมั่นคง อย่างสมดุลต่อไปด้วยความปลอดภัยนั่นเองนะครับนี่ก็คือโดยภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสำเร็จมั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีรักมีครอบครัวที่มีความอบอุ่นมั่นคงตลอดนะครับขอบคุณครับ